สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนผู้ติดตามเพจศิษย์หลวงปู่คำมีนะครับ วันนี้ผมเจี๊ยบปืนใหญ่ จะมาแนะนำของดีราคาเบาของหลวงปู่คำมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เหรียญที่เห็นนี้นะครับ เหรียญกระไหลเงินหลวงปู่คำมี วัดถ้ำขวาสวรรค์จังหวัดลพบุรี ท่านไปออกที่วัดศรีจันทาราม หรือวัดบางปูเก่า จังหวัดสมุทรปราการนะครับ นี่ ในยุคนั้นเนี่ยหลวงปู่คำมีท่านเป็นพระเถราจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศ ส่วนใหญ่ท่านจะได้รับนิมนต์ไปปลุกเสกในงานพุทธาภิเษกต่างๆอยู่แล้ว แต่ในบางวาระท่านก็ไปออกวัตถุมงคลเพื่อช่วยเหลือทำบุญสร้างเสนาสนะตามวัดต่างๆ ซึ่งวัตถุมงคลของหลวงปู่คำมีรุ่นนี้เนี่ยท่านไปออกที่จังหวัดสมุทรปราการ เพราะว่าจริงๆ แล้วหลวงปู่คำมีท่านได้รับการเคารพนับถือจากท่านเจ้าวาดวัดศรีจันทาราม จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยหลวงปู่คำมีท่านก็ได้เดินทางไปบ่อย เพราะว่าที่วัดสลุดหลวงพ่อทับ ลูกศิษย์สายหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วเนี่ยท่านให้ความเคารพนับถือในองค์หลวงปู่คำมี เคยไปออกวัตถุมงคลให้วัดสลุด ซึ่งเป็นภาพถ่ายก็คือเป็นภาพสองด้านก็คือหนึ่งด้านเป็นหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว แล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็นรูปหลวงปู่คำมี เมื่อประมาณปี 2520 ต่อมาในปี 2521 ท่านก็ไปออกวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ที่วัดศรีจันทาราม วัตถุมงคลรุ่นนี้เนี่ยยังไม่ได้เป็นที่นิยมมากมายนักนะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือเป็นวัตถุมงคลที่ออกนอกวัด ไม่ได้ออกที่วัดถ้ำขวัญสวรรค์โดยตรงนะครับ แต่ว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยวัตถุมงคลของหลวงปู่คำมีที่ออกวัดไหนก็แล้วแต่ส่วนใหญ่เรื่องพิธีการต่างๆ หรือคณาจารย์ต่างๆ ที่ร่วมปลุกเสกเนี่ยล้วนเป็นที่เชื่อถือได้นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่มีวัตถุมงคลของหลวงปู่คำมีรุ่นที่หลักๆแพงๆนะครับ พบเจอวัตถุมงคลรุ่นนี้ซึ่งราคาเบาหลักร้อยต้นๆเองนะครับ ก็สามารถใช้ทดแทนในรุ่นต่างๆได้นะครับ ไม่ต้องไปกังวลเรื่องค่านิยมใดๆ ขอให้ผ่านการพุทธาภิเษกหรือปลุกเสกโดยหลวงปู่คำมีแล้ว ใช้แทนกันได้ทุกรุ่นนะครับ อันนี้ก็มาแนะนำของดีราคาเบาอีกรุ่นหนึ่งของหลวงปู่คำมีสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ